สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านละลมนะครับคุณผู้ชมครับเป็นตลาด เล็กๆนะครับหมู่บ้านนี้เจริญทีเดียวนะครับบ้านละลมนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูตลาดกันนะครับ มาดูตลาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ขายของกันเยอะแยะทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมตลาดกันนะครับคุณผู้ชม โทษนะครับบ้านละลมนี่อำเภอหยังครับ
Phusing ค่ะ
อำเภอ Phusing บ่ครับตำบลหยังครับละลม
ตำบลละลม
อ๋อบ้านละลมตำบลละลมอำเภอ Phusing จังหวัด Sisaket แล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ บ้านละลมตำบลละลมอำเภอ Phusing จังหวัด Sisaket นะครับเป็น หมู่บ้านเจริญมากๆนะครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนอกจากมีเซเว่นแล้วยังมี ทวีกิจนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปเชิญไปเดินชมตลาดกันครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับในตลาดครับ โอ้ของกินก็เยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับตลาด บ้านละลมนะครับ มาเดินดูตลาดบ้านละลมนะครับวันนี้ Sisaket Channel ครับพาทุกท่านมาชมกัน อ๋อนี่ครับกับข้าวเยอะทีเดียวครับ แกงขายถุงละเท่าไหร่ครับพี่ ถุงละ30 บาทนะ20 30นะครับอ๋อขอบคุณครับ ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับ ถุงละ20-30 บาทแค่นั้นเองนะครับกับข้าวก็ เยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดู ทางด้านนี้กันนะครับไปเดินชมบรรยากาศ เดินชมบรรยากาศของตลาด บ้านละลมนะครับมาดูกันครับ คุณผู้ชมนี่กุ้งจ่อมน่ากินทีเดียวครับกุ้งจ่อม มาชมบรรยากาศของตลาดบ้านละลมอำเภอ Phusing จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นตลาด ใหญ่แล้วก็คึกคักนะครับตลาดบ้านนี้ ตลาดบ้านละลม อำเภอ Phusing จังหวัด Sisaket พี่เขาบอกว่าเขา say hello แล้วมาดูพี่เขา พี่เขาบอกว่า say hello สวัสดีครับ ขายอะไรมั่งครับพี่ นี่ของกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขายผัดไทย ขายแซนด์วิชทอด แล้วก็คัพเค้ก10 บาทเชิญได้นะคะที่ตลาดละลมจ้า
โอ้ สุดยอดเลยถูกนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดู10 บาททั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดู น่ากินมากๆนะครับคุณผู้ชมพี่เขา say hello แล้วนะครับ มาดูกันครับมาดูทางด้านนี้ต่อครับคุณผู้ชม วันนี้ Sisaket Channel ครับพาทุกท่านมายัง บ้านละลมนะครับบ้านละลมมีตลาดนัดนะครับวันนี้ โอ้นี่นึ่งปลาน่าทานทีเดียวครับคุณผู้ชม ตลาดนี้มีทุกวันไหมครับเนี่ย อ๋อมีทุกวันตอนเย็นๆเหรอครับอ๋อมีทุกวันนะครับคุณผู้ชมตลาดบ้านละลมอำเภอ Phusing จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันนะครับมาดูบรรยากาศกันทีนี้ อำเภอภูสิงห์จังหวัดโทษนะครับยาย มีของกินเยอะมากๆครับคุณผู้ชมที่ตลาด บ้านละลม อำเภอภูสิงห์จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับนี่บรรยากาศคึกคักมากๆนะครับคุณผู้ชมเป็นหมู่บ้าน ขนาดใหญ่นะครับหมู่บ้านนี้มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับคุณผู้ชมหมู่บ้านนี้ ซึ่งเจริญมากๆนะครับคุณผู้ชมดูครับ ดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมตรงโน้นนะครับเป็นห้างทวีกิจนะครับ ตรงโน้นมีห้างทวีกิจด้วยนะครับแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับคุณผู้ชมหมู่บ้านนี้ถือว่า เจริญมากๆนะครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านนี้ครับไม่ธรรมดาครับ หมู่บ้านนี้ถือว่า มีความเจริญนะครับบ้านละลมนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่
ค่ะตลาดนัดละลมค่ะข้าวจี่ค่ะขายดีค่ะ
โอ้เขาจีแล้วครับนี่เขาจี
ค่ะขายดีจะหมดแล้วค่ะ
ถือว่าเจริญนะครับคุณผู้ชม ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ